สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาแต่งรูปชุดสูทหรือว่าชุดสูทแต่งรูปก็ได้นะครับ <laughs> จะเรียกแบบไหนก็ได้นะ เดี๋ยวจะเอารูปใส่ชุดสูทอะประมาณจะทำรูปติดบัตรนะครับ โอเค เรามาที่ PicsArt นะครับ ก่อนอื่นก็ไปเลือกขนาดก่อนนะครับ สมมุติผมเอาเป็นจัตุรัสก็ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเลือกสีก่อนนะครับ เลือกสี จริงๆอะเลือกไม่เลือกก็มีค่าเท่ากันนะครับ เพราะว่า กรณีนี้คือจะไม่ได้retouch แบบวุ่นวายนะครับ ก็คือเพื่อนๆน่ะถ่ายรูปก่อนนะครับ ถ่ายรูปฉากหลังเนี่ย อยากให้เป็นสีอะไรก็เอาฉากอันนั้นเลยครับ อย่างสมมุติง่ายสุดพื้นขาวใช่ไหม หรือว่าพอจะมีสีที่มันเป็นสีฟ้าก็ถ่ายเลยครับ แต่ถ้าวันเนี้ยเอาเป็นสีขาวเพราะว่าทำง่ายนะครับอ่ะทีนี้ไปเปิดรูปขึ้นมานะครับ พอเราเลือกขนาดแล้วใช่ปะเราก็ไปเปิดรูปนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราต้องไปที่โหมดของการวาดก่อนนะครับ การวาดนะครับ เพราะว่าจะได้ไปเลือกโหมด layer ได้นะครับ layer ตรงนี้นะครับ อ่ะมันจะได้จัดการง่ายๆนะครับ ทีนี้ให้เราไปที่ layer บนสุดนะครับ อันล่าสุดแล้วก็เลือกด้านล่างนะครับ ไปเพิ่มภาพถ่ายนะครับ ไปหารูปถ่ายที่เราถ่ายรูปหน้าตรงไว้นะครับ ผมถ่ายไว้นะครับ สมมุติผมถ่ายไว้เป็นสีขาวแบบนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เลื่อนประมาณนี้ ง่ายๆเลยนะ ทีนี้ ปุ๊บแตะหนึ่งทีครับ มันก็จะไปอยู่ layer นี้แล้วนะ layer เสื้ออยู่ตรงนี้ ทีนี้ เราเพิ่มมาอีก layer แล้วกันครับ เพื่อความชัวร์ปุ๊บเวลาลบมันจะได้ลบทีเดียวนะครับ มันแยกกันลบนะครับ มันจะได้ไม่เสียนะครับอ่ะทีนี้เราไปที่ด้านล่างนะครับ เลือกไปที่สติกเกอร์นะครับ อันนี้เป็นสูทที่ง่ายที่สุดนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าสูทครับ สูทแมนก็ได้แบบนี้อ่ะ ทีนี้ครับก็ไปเลือกสูทนะครับ เอาที่หน้าตรงที่เราชอบ เอาอันนี้ก็ได้ ผมเอาอันนี้แล้วกันนะ ง่ายดีนะครับ เพื่อนๆก็แตะไป เนี่ย ทีเนี้ยเราก็วางให้ตรงคอครับ เห็นไหม วางให้ตรงคอครับ แค่นี้เองครับง่ายๆ ให้มันแบบพยายามให้มันตรงคอที่สุดนะครับ แตะปุ๊บเห็นไหม อันนี้ใกล้เคียงครับ แต่ถ้าอยากจะ ขยับอีกทีนะครับ ก็ให้เพื่อนๆแตะตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปที่เปลี่ยนแปลงนะครับ เราจะสามารถขยับ layer นั้นได้ไหม ผมจะขยับ หน่อย เนี่ยครับ ง่ายๆครับ แล้วก็กดถูกไปข้างบนปุ๊บ เนี่ย ได้แล้วใช่ไหม ในกรณีนี้คือฉากหลังสีขาวนะครับ เนี่ยผมเอาจริงเอาแค่นี้ก็ได้แล้ว ทีนี้ก็ผมก็จะใช้เลยนะครับ ใช้เลย รวม layer เลยนะครับ แล้วค่อยไป crop ครับ ไป crop ปุ๊บ ทีนี้เพื่อนๆก็เลือกขนาดได้เลยครับ crop รูปนะครับ เลือกขนาดเลือกไซส์ได้เลย ผมเอาเป็นแบบ3:2ก่อนแล้วกันเนาะ กลับด้านปุ๊บ ทีนี้ ถ้าเราแตะตรงกลางนะครับ มันจะเป็นการหมุนนะ เห็นไหมหมุนสัดส่วนนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยว crop หน่อย crop หน่อยนี่ครับแค่นี้เอง เยี่ยม เห็นไหม ครอบเรียบร้อยตรงเป๊ะ กดนำไปใช้บนขวาปุ๊บ เสร็จแล้วครับ ใส่สูท เนี่ยง่ายไหม ง่ายมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวนี้อาจจะครอปด้านล่างอีกหน่อยนะครับ มันไม่ดี ลืมด้านล่างมันไม่โอนะครับ ครอปหน่อย ปุ๊บ เห็นไหมครับ เนียนแล้ว จะแต่งสีไหม แต่งสีหน่อย แต่งสีหน่อย เห็นไหม อุ๊ย โอ้โห ปรับแล้วหล่อเลยอะ อันนี้ผมทำในเฟซแอปไง หน้ามันก็เลยแบบหล่อเกินมนุษย์มนา จริงๆก็มีหน้าผมอยู่นิดเดียวนะครับ เห็นไหม ได้แล้ว กดนำไปใช้แล้วก็เซฟได้เลยนะครับ ถัดไปแล้วก็เซฟได้เลยนะครับ ก็คือเราต้องถ่ายรูป แล้วก็เลือกฉากหลังมาเลยแบบนี้จะง่ายนะครับ เราก็มาใส่แค่เสื้อสูทแค่นั้นเองนะครับ โอเค ฝากกดไลค์ด้วย กดแชร์ด้วย กดติดตามด้วย มีกลุ่มให้เข้านะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ถัดไปแล้วก็เซฟได้เลย